สนับสนุนโดย หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The New m i X โยเกิร์ตลิเชสมีวิตามินดีดี รักตัวเองก็ลองดูสิ Property Perfect
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ตรีเพชรเกร็ดทำกิน รายการที่ว่าด้วยเรื่องของการทำกิน และเรื่องของการทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จนะครับ วันนี้ผมต๊อบวุฒินันท์นาหิมมาพร้อมกับอาจารย์เสรีวงศ์มนทาครับสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มาครับเราคุยค้างกันไว้เรื่องของการทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จ
พี่ทวนให้เนาะ
มีอะไรบ้างครับ
อันแรกเราพูดถึง share of market แปลว่ายี่ห้อสุดท้ายที่เขาซื้อครั้งที่แล้ว
นั่นแปลว่ามีการส่วนแบ่งครองตลาด
เราได้มาถ้าเป็น 100% เนี่ยเราได้มากี่เปอร์เซ็นต์นะคะแล้วได้เตือนแล้วนะ
ครับ
อย่ามีเยอะเกินไปจนกระทั่งผิดกฎหมายเรื่องของการเป็นผู้มีอำนาจเหนือตลาด
<laughs> ครับ
อันที่สอง
ที่สอง
เราต้องทำให้คนเขาจำเราได้ เพราะว่าเราพูดแล้วว่า คนโดยทั่วไปจะรู้จักสินค้าในแต่ละประเภท5บวกลบ2
นั่นก็คือ share of mind
ใช่คือเขาจำเราได้ ถ้าคนที่ไม่ช่างช็อปเนี่ย ใครเกินเบอร์3ก็ไม่ได้ขายแล้วค่ะ
ครับ
คนทั่วๆไปใครเกินเบอร์5ก็ไม่ได้ขายแล้วค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าสมมุติว่า คนที่เป็นลูกอีช่างช็อปเนี่ยนะคะจะจำได้ 7สมมตินะเราไปถามว่า
มากกว่านั้น
ยาสีฟันคอลเกตมีไหม นั่นแปลว่าเขานึกขึ้นได้ใช่ไหม ไม่มี แล้วดาลี่ล่ะมีไหม ก็ไม่มี แล้วก็ใกล้ชิดมีไหมไม่มีอีกคนไม่ช่างชอบจะถามทันทีนะ เอางี้ซิมสามยี่ห้อนี้ไม่มีซิมมีอะไรขาย ก็คือ
ว่ามีซ้อขาย
ฉันรู้อยู่แค่นี้ นี่คนที่ต่อไปมีซอลไหมนี่ก็เบอร์4แล้วนะ
ครับ
ถ้ามีก็ซื้อเลยถ้าไม่มีมีซิสเตมาไหม ถ้ามีก็ซื้อเลย ถ้าไม่มีก็ถามต่อไป คนช่างช็อป
มีเซนโซไดไหม
จะมี อันนั้นสำหรับ niche market
เห <laughs> รอ
คนเสียวฟันไม่ใช่ทั่วไป
อ๋อ
มันก็ต้องไปเดนทิสเต้ก่อนสิ มีเทนทิสเต้ไหมอะไรเงี้ยพอไม่มีมีฟลูออไรด์ไหม
ครับ
นี่ครบ7แล้วนะพี่เห็นไหม ถ้ายัง7ยี่ห้อนี้ไม่มีนะ
อีกยี่ห้อหนึ่ง Parodontax
อันนั้นก็ niche market
Niche ไหม Niche Market ด้วย
สำหรับคนเสียวฟัน
โอ
นะค้รับ ถ้าเกิดพี่ถามไป7ยี่ห้อเขาไม่มีนะซิม
ปิดร้านเถอะ
ปิดร้านเหรอ <laughs>
<laughs> ใจตรงกัน <chuckles>
ก็7 ยี่ห้อยังไม่มีเนี่ยซิมจะขายทำไมเนี่ยตกลงซิมขายอะไรเหรอวิเศษนิยมมั้ง
<chuckles> โอ้โฮ
<laughs> ใช่ไหมคือจริงๆแล้วถ้าเกิดบอกได้7ยี่ห้อนี้แปลว่าโอ้โหเป็นผู้เชี่ยวชาญการช็อปนะ
เออ ครับ
เป็นผู้เชี่ยวชาญการช็อปถ้าคุณยังไม่มีให้เขาอีกเหรอ
เออ
คือหลักการของ Share of Mind คือเราต้องการเป็น Top of Mind คืออยู่บนสุดนะเพราะอย่างที่บอกอะถ้าเราไปถามยี่ห้อที่อยู่เบอร์หนึ่งแล้วเขามีขายเราก็จบแล้วเราก็ไม่ถามต่อ
ใช่ใช่
จนกระทั่งไปเรื่อยๆถึง7ยี่ห้อท่านกับคนที่ช่างช็อปนะถาคนไม่ช่างช็อป3ยี่ห้อเขาก็หยุดแล้วแล้วก็ถามว่าซิมมีอะไรขายบอกมาเลยอย่างนี้เป็นต้น
อ้อ อืม
ทีนี้ ถามว่า share mind มายังไงครับที่แล้วพี่อธิบายให้ฟังแล้ว
อืม
มันมาจาก share voice ก็แปลว่าเขาได้ยินเราบ่อยๆ ไปในห้างไปเจอวางอยู่บน shelf
อืม
ขับรถไปบนถนนเจอโฆษณาอยู่ที่บิลบอร์ด
อืม
ดูทีวีเห็นโฆษณาอยู่ในโทรทัศน์
สนับสนุนโดย
ใช่ไหม และในขณะเดียวกันก็มีคนพูดคุยกันอยู่ในโซเชียลมีเดียเยอะแยะ
ครับ
นะฮะมีคนรีวิวมีอะไรต่างๆอันนั้นเนี่ยเราเรียกว่า share voice
อื ม
ถ้าใครมีเยอะก็มีโอกาสที่จะมีคนจำได้ก็จะได้ share mind
แหมพูดถึงเรื่องนี้เนี่ยขอแตะสปอนเซอร์เราหน่อยหนึ่งเนี่ยโอ้โฮเหมือน Isuzu เนี่ยส่วนแบ่งการตลาดเขาเนี่ยมาแรงนะครับ
ก็เพราะว่า Isuzu นั้นเนี่ยเขาทำการตลาดได้เข้มข้นมาก ทั้งการโฆษณา
อืม
ทั้งการประชาสัมพันธ์ทั้งการจัดอีเวนต์
อืม
เป็นการจัดอีเวนต์ระดับชาติเป็นการจัดอีเวนต์เฉพาะ dealer สารพันในขณะนี้เมื่อมี Marketing Activity เยอะๆแบบนี้มันก็ทำให้เกิด exposure คือเกิดการได้รู้การได้เห็น มีความถี่ของการได้เห็นที่เขาเรียก
อืม
frequency of exposure ก็จะทำให้คนจดจำได้
อืมเหมือน
ดังนั้นพอถามถึงรถกระบะปั๊บ
อา
เมื่อถึงคิดถึงรถกระบะคิดถึงอะไรอีซูซุดีแม็กค่ะมาเลย
ใช่ อาถ้ารถบรรทุกปุ๊บก็ Isuzu
ถูกต้องค่ะรถใหญ่เขาเรียกรถใหญ่นะคะอ่ะทีนี้แค่นี้ยังไม่พอ
นี่ อืม ครับ
เราต้องมี share of heart ด้วย
Share of Heart มันเกี่ยวอะไรกับหัวใจครับ
ก็คือรักชอบไง สมมติพี่ถามท็อป ถ้าสมมติว่า ท็อปจะต้องซื้อของวันนี้นะคะ ซื้อกาแฟกินกันละกัน
อืม
นะคะ ท็อปชอบยี่ห้ออะไรมากที่สุด
กาแฟเหรอชอบไหมต้องเป็นคนไม่กินกาแฟแต่ว่าคลุกคลีแล้วได้ยินมาเยอะ
น้ำอัดลม
น้ำอัดลม
S นะโอเคสมมติว่าพี่ตอบเองแล้วกัน
ใช่อา
ชอบกินน้ำอัดลมยี่ห้ออะไร S
อืม
ทำไมล่ะชอบมากอันนี้แปลว่า share of heart
อืม
แปลว่าเขารักเราชอบเรา
ต้องยี่ห้อเดียวเลย จำเป็นไหมครับ
มันก็เดี๋ยวมันตัวต่อไปจะแสดงถึงหลายยี่ห้อ แต่ตอนนี้เอายี่ห้อแรกเดียวยี่ห้อเดียว
เหรออายี่ห้อเดียวก่อนอา
นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการคือให้เขาชอบเรา ตอนเมื่อกี้เราพูดถึง share voice ใช่ไหม
ครับ
การที่มีคนรู้จักเยอะอย่าเพิ่งได้อย่าคิดว่าเราได้ share heart นะ
อื มๆๆ
เพราะอย่างนักข่าวที่พี่เคยพูดเนี่ย
อืม
ก็เป็นคนที่รู้จักเยอะนะ
อืมแต่ไร้จรรยาบรรณ
แต่หลายคนไม่ชอบ หลายคนไม่ชอบ
<laughs>
เขาก็ไม่ได้ share heart
คือไร้จรรยาบรรณเนี้ยเราตัดสินเองเพราะเราเห็นจากการนำเสนอ
ใช่ เพราะฉะนั้นการที่คนเขาได้ยินเราบ่อยๆ ได้เจอเราบ่อยๆ
อา
ไม่ได้แปลว่าเขาชอบเราเสมอไป
ครับ
คำชอบวัดที่ share of heart
อืม
ซึ่งคำถามก็อาจจะเป็นในบรรดายี่ห้อที่คุณพูดมาเมื่อกี้ทั้งหมดคุณชอบยี่ห้ออะไรมากที่สุด
อืม อืม
หรือไม่งั้นถามว่าถ้าวันนี้คุณจะต้องไปซื้อสินค้านี้คุณจะซื้อยี่ห้ออะไรอันนั้นเนี่ย
อันนี้อยู่ในเป็นคำถามที่เกี่ยวข้องกับงานวิจัยนี่ใช่ไหมผมจำได้ผมเคยทำ
ใช่เป็นการวิจัยคือเรากำลังจะต้องพิสูจน์ว่าเรากำลังจะวัดผลไง
อืม
ว่าเรามีโอกาสจะสำเร็จมากน้อยแค่ไหน เพราะฉะนั้น share of heart เนี่ยคำถามก็จะกลายเป็นว่า ถ้าสมมุติว่าคุณจะต้องซื้อวันนี้คุณจะซื้อยี่ห้ออะไร
อา
หรือตอนนี้คุณชอบมากที่สุดอะไรต้องเป็นซูเปอร์โพลเลยตอนนี้เขาชอบถาม
ครับ ใช่
คนที่คุณอยากให้เป็นนายกมากที่สุดคืออะไร อันนั้นเนี่ย
อา
share of heart
อ๋อ
นั่นคือ share of heart แต่ถ้าเขาถามว่าคราวที่แล้วคุณเลือกใคร อันนั้นเป็น share market
ครับ
นะแต่ถ้า share of heart ก็คือว่าถ้าพรุ่งนี้มีเลือกตั้งคุณจะไปหย่อนบัตรให้ใคร
โอ้แล้วจะทำยังไงอะจะทำให้เขารักในสินค้าเรารักในแบรนด์ของเราอะ
ยุคนี้มันเป็นแบรนด์ของคนที่มีธรรมาภิบาล
อ้อ
เราต้องเป็นแบรนด์ซึ่งทำดีกับสังคม
อืม
เราต้องเป็นแบรนด์ซึ่งมีกิจกรรมที่เขาเรียก CSR Corporate Social Responsibility นะคะอย่างเช่น ปตท.ปลูกป่าล้านต้น
อืม
SCG ปูนซีเมนต์ ไปทำความสะอาดน่านน้ำนะครับ
อืม
ในขณะเดียวกัน ICC ทำเรื่องอุทกภัท
อืม
ดูแลเรื่องน้ำ นะครับ ปล่อยช้างเข้าป่า สหพัฒน์ดูแลคุณแม่ในวันแม่ ให้ทุนการศึกษา
อืม
นะคะนี่คือกิจกรรมเพื่อสังคม เมื่อเราเป็นธุรกิจที่ทำกิจกรรมเพื่อสังคม เราจะเป็นแบรนด์ซึ่งมีคาริสมาและเป็นแบรนด์ที่มีบารมี
คือ อ๋อแต่มันก็ไม่ได้เสมอไปใช่ไหมครับว่าShare
นะคะ
of Heart เนี่ยคือเหมือนกับถ้าเขาจำเราได้แล้วแล้วเขามีธรรมาภิบาลในการทำธุรกิจแล้วแล้วเขาจะเลือกเราอะ
ถ้าเขาเป็นคนที่มีความภักดีเขาจะเลือกเรายี่ห้อเดียว แต่ปัญหาคือคนสมัยนี้ไม่ค่อยภักดี
อา <chuckles>
อ้าวจริงๆคนสมัยนี้ชอบลองของใหม่ชอบซื้ออะไรเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะเพราะอะไร
อาๆๆๆ
เพราะแบรนด์มีความแตกต่างกันน้อยลงต๊อบถ้าสมัยก่อนเนี่ยนะแบรนด์แตกต่างเยอะมากเนี่ยนะครับเราจะฝังจิตฝังใจใช้ยี่ห้อนี้แต่ปัจจุบันเนี่ยมันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไปมา
อืม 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 ครับ
มันก็เลยทำให้คนเนี่ยเปลี่ยนใจ จึงเกิดอีกหนึ่งแชร์เกิดขึ้นเดี๋ยวนี้
แชร์ที่ว่านี้คืออะไรนะครับอย่าเพิ่งตอบตอนนี้เนี่ยพักกันก่อนสักครู่หนึ่งแล้วกลับมาช่วงหน้าครับ
อยู่บ้านเราโชว์อะไรได้เหรอ โชว์ความชิล โชว์ความกว้างใหญ่ โชว์ความอบอุ่น โชว์วัยรุ่น โชว์ตัววุ่น <laughs> ใครๆก็อยากโชว์ความสุข ใช่ไหมล่ะ
ความสุขที่ใช่ใกล้แค่ก้าวจาก Property Perfect
หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The new Mu X Be Uncharted.
ผมเลือกแต่สิ่งดีๆเสมอ รีวองซอยเกิด ผลิตจากธัญพืชถั่วเหลืองและกระชายขาว มีประโยชน์มาก อร่อยมากด้วย คุณค่าที่แชร์ต่อได้เพื่อคนที่คุณรัก รีวองฟิงเกอร์รูทที่บิ๊กซีฟู้ดแลนด์โกลเด้นเพลสนะครับ
ทะยานต่อให้โลกต่าง New Isuzu D-Max Magic Eyes
ปิดตาเปิดใจแล้วลองชิมด้วยความซื่อสัตย์
ซุปหอมน้ำมันเจียว เส้นเหนียวนุ่มรสไก่กระเทียม เข้มข้นถึงเครื่อง บะหมี่ซื่อสัตย์
ไม่ต้องเชื่อแต่ต้องชิม
ซื่อสัตย์จัดหนัก New Isuzu X Series มันมิดใหม่ Infinite X Life
ผมเลือกแต่สิ่งดีๆเสมอ รีวองซอยเกิด ผลิตจากธัญพืชถั่วเหลืองและกระชายขาว มีประโยชน์มาก อร่อยมากด้วย คุณค่าที่แชร์ต่อได้เพื่อคนที่คุณรัก รีวองฟิงเกอร์รูทที่บิ๊กซีฟู้ดแลนด์โกลเด้นเพลสนะครับ
สนับสนุนโดย หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The New Mu X โยเกิร์ตลิเชสมีวิตามินดีดี รักตัวเองก็ลองดูสิ Property Perfect
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของตรีเพชรเกร็ดทำกินนะครับ เรามาดูครับว่าแชร์ต่อมาคือแชร์อะไร
Share Wallet
Share of Wallet
การดึงเงินออกจากกระเป๋าได้มากที่สุดอ่ะพี่ถามต๊อบวันนี้
อ่าครับ
ถามว่าที่บ้านต๊อบใช้น้ำมันพืชยี่ห้อเดียวตลอดเวลาไหม
ไม่
อันนี้แหละมันจะเริ่มเกิดขึ้นแล้วนะ
อืม
เอาล่ะแปลว่าต๊อบไม่ได้ใช้ยี่ห้อเดียวเปลี่ยนยี่ห้อไปมาใช่ไหม
ถามตอบไหมครับว่าทำไม
พี่ก็จะไม่พี่จะไม่ถามทำไม
อืม
พี่จะถามว่า แล้ว ยี่ห้อที่ซื้อบ่อยที่สุด คือยี่ห้ออะไร
อืมยี่ห้อที่ซื้อบ่อยที่สุดคือยี่ห้ออะไร ผมจำไม่ได้ว่าชื่อยี่ห้ออะไรนะเพราะไม่ค่อยช็อปน้ำมัน
เพราะไม่ได้ช็อป
เดี๋ยวก่อนนะน้ำมันที่ตอนนี้ราคาถูกที่สุดในท้องตลาดอะอะไรนะ
นี่ไงกำลังเริ่มบอกแล้วว่า เวลาที่เราไม่ใช้ยี่ห้อเดียวเนี่ย
อา
เขาเรียกว่า switcher
ครับ
คือคนเปลี่ยนยี่ห้อไปมา
ใช่ๆ
ทีนี้ส่วนใหญ่ก็มักจะซื้อยี่ห้อที่มีโปรโมชั่น
อืมๆใชๆ
ยี่ห้อที่ลดแลกแจกแถม่ นะเพราะฉะนั้นเราก็จะดูว่าในเวลา1ปีที่เขามีเงินสมมติว่าพี่มีเงิน 5,000 บาท
อะฮะ
นะครับสำหรับที่จะซื้อน้ำมันพืช แล้วถ้าคนมาถามว่าอาจารย์ใช้ยี่ห้อเดียวหรือเปล่าเปล่าใช้หลายยี่ห้อ แล้วตลอดปีที่ผ่านมาอาจารย์ซื้อยี่ห้ออะไรบ่อยที่สุด
อ๋อ
พี่ก็จะตอบว่าอ๋อพี่ใช้ยี่ห้อนี้ยี่ห้อนี้แปลว่ายี่ห้อนั้นน่ะได้เงินพี่สำหรับธุรกิจนี้มากที่สุด
ครับ
หรืออย่างสมมุติว่าต๊อบใช้น้ำมันเบนซินยี่ห้อเดียวหรือเปล่าถ้าต๊อบบอกว่าเปล่าแล้วแต่เจอปั๊มไหนก็เอาตรงนั้น
อืม อืม
แล้วพี่บอกโอเคเจอปั๊มไหนก็เอาตรงนั้นแล้วยี่ห้อไหนที่ต๊อบเสียเงินให้เขามากที่สุดในแต่ละปี
อ๋อ
อันนั้นเรียกว่า share wallet แปลว่าอะไรเราดึงเงินออกจากกระเป๋าลูกค้าได้มากที่สุด
แต่มันก็มีปัจจัยนะมันก็ไม่ได้แปลว่าเราชอบเราพอใจกับสินค้านั้นอย่างเช่นปั๊มน้ำมันอย่างเงี้ยเป็นเพราะว่าอยู่ใกล้บ้านอยู่ใกล้ที่ทำงานสะดวกในการเติมคนไม่เยอะ
อันนั้นก็คือเป็นเหตุที่เราจะนั่งที่ตอนบอกว่าจะถามต่อไปไหมว่าเพราะอะไร
ครับ
แต่สิ่งที่เราอยากจะรู้ตอนนี้ก็คือว่า จากเงินเขาที่มีอยู่ 100% เนี่ย
อืม
แล้วเขาซื้อยี่ห้อกอไก่ขอไข่คอควายเนี่ย
อืม
เราได้มาเท่าไหร่
ครับ
อย่างพี่ว่าคนนะ ที่กินกาแฟหลายๆยี่ห้อเนี่ยนะ
อืม
คนที่ได้ market share คนที่ได้ share wallet ไปเยอะที่สุดนะคือ Starbucks แปลว่าคนดึงเงินออกจากกระเป๋าไปซื้อกาแฟเนี่ย Starbucks ได้เยอะที่สุด
แหมก็มูลค่าอันนี้ถ้าคิดเป็นมูลค่าหรือคิดเป็นจำนวนแก้วล่ะครับ
ถ้าคิดจำนวนแก้วด้วยแล้วก็คิดจำนวนมูลค่าด้วยก็ได้ 2อย่างนะครับหรือ
เหรอ
น้ำมันเนี่ย พี่ก็ไม่ได้ใช้ยี่ห้อเดียวนะ พี่เติมได้ทุกยี่ห้อแต่ถ้าถามว่า ยี่ห้อไหนได้ตังค์พี่เยอะมากที่สุด
อืม
พี่ต้องตอบปตท.
อืม
ซึ่งเมื่อกี้ตอบบอกว่ามีปัจจัยเยอะ
ครับ
แน่นอนพี่บอกได้เลยว่าทำไมพี่แวะปตท.
เพราะ
หนึ่งถ้าพี่จะซื้อของจุกจิกพี่มั่นใจในเซเว่น
อาเขามี
คือถ้าต๊อบไปแวะปั๊มน้ำมันอื่นป๊อปอาจจะเจอ
ร้านสะดวกซื้อเซเว่นอยู่
convenience store ที่ไม่ใช่
เป็นมินิมาร์ตอะไรก็ไม่รู้ไม่มีของที่เราต้องการ
ที่ไม่ใช่เซเว่นอันที่หนึ่ง
ครับ
อันที่สอง ถ้าจะแวะพักกินอาหาร
อืม
ปตท.เขาเป็นปั๊มใหญ่และอาหารเขาเยอะ
อืม
S&P ก็มี
ใช่
Black Canyon ก็มี
Amazon ก็มี
เก่ง
<laughs> ไม่ใช่ Amazon ด้วยนะ <laughs>
นึกว่าจะอ่านเมซอน เวลาพี่อ่านเนี่ยมีคนมองพี่ดัดจริตก็จะกินกาแฟ
Amazon ใช่ไหม <chuckles>
Amazon นะครับพี่ไม่เคยพูด Amazon
เออ
นะครับโอเคเรามีกาแฟ Amazon เรามี S&P เรามี
ครับ
Black Canyon
อืม
แล้วบางทีเราก็มีวราพรบางทีเราก็มี
อืม
ฮั่วเซี่ยงฮงบางทีเราก็มีฮ่องกงนูเดิลนะครับและอีกเรื่องหนึ่งห้องน้ำสะอาด
ครับ อืม
นี่คือสิ่งที่เราใช้ในการแข่งขัน จึงทำให้ปตท.ดึงเงินได้เยอะที่สุด
อืม
งั้นถ้าเกิดเราอยากได้เงินเยอะที่สุดเราก็ต้องมีการทำให้คนประทับใจเหมือนอย่างพี่ไประยองนะครับ ต๊อบจะเห็นว่าตลาดข้างทาง ขายอาหารทะเลเนี่ย กุ้งแห้งปลาหมึกกะปิปลาเค็มรวมทั้งทุเรียนกรอบหลายเจ้าใช่ไหมคะ
ใช่
แต่จะมีเจ้าหนึ่งได้เงินพี่เยอะมากที่สุด
อืม
เพราะว่าข้อที่หนึ่ง เขาแสดงท่าทีรู้จักพี่
ครับ
เพราะตามหลักของการค้าขายคนชอบซื้อสินค้าจากคนที่รู้จัก
อืมจริงครับ
ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองในขณะที่กำลังเลือกซื้อ เขาจะเอามือเขาเนี่ยนะสวมถุงมือเนี่ยนะคะไปควักแล้วก็ใส่กระดาษทิชชู่ให้พี่ อันนี้นั่งกินในรถนะครับ
อืมน่ารักเนาะหลายร้านไม่ได้นึกถึงตรงนี้นะ
ใช่ พี่ก็เลยต้องแวะร้านเขาทุกครั้ง
ได้ใจลูกค้า อืม
จนกระทั่ง เขาจำรถพี่ได้
อืม
ยังไม่ทันโผล่หน้าไปรถเข้าไปยิ้มให้เราแล้วอ่ะ
อา
นี่คือการสร้างความประทับใจที่จะทำให้เขาได้ share of wallet
โอ
คือดึงเงินออกจากกระเป๋าพี่ได้มากกว่ายี่ห้ออื่นๆค่ะ
้ ครับๆอื้อฮือ
นี่ก็คืออีกแชร์หนึ่งนะฮะ แต่ทีนี้ปรากฏว่ายุคนี้โอ้โห คนนั้นก็ทำการตลาดเข้มคนนี้ก็ทำการตลาดเข้ม
อืม
แล้วเราจะทำยังไงอ่ะ
แทบจะไม่แตกต่างกันเลยอะแต่ละเจ้าอะ
ใช่ เพราะฉะนั้นมันก็เลยเกิดการตลาดอีกอันหนึ่ง Share of Life
Life นี่คือไลฟ์สไตล์เหรอครับ
ชีวิตเนี่ยชีวิต
ชีวิตเหรอ
เราอยากได้ส่วนแบ่งชีวิต
นี่เข้าไปถึงชีวิตของเขาเลยเหรอครับ
ใช่ แปลว่าในการดำเนินชีวิตของเขานั้นเนี่ย
อืม
เราเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่เขาจะพูดว่า ฉันขาดเธอไม่ได้
มันยิ่งใหญ่นะคำคำนี้เนี่ย
เอางี้นี่เนี่ยวัยรุ่นอย่างเงี้ย iPhone หายตายไหม
โอ้โฮไม่ตายแต่ว่าแบบมันคือชีวิตเลยแหละ
แต่เกือบตาย <laughs> ถูกไหม
ใช่
Facebook ล่มเกือบตายไหม
โอ้โฮตายสิครับหงุดหงิดมากไม่มีที่ระบายอยากรู้เพื่อน
<laughs> เนี่ยอันเนี้ยเขาเรียกว่า share of life
อา
มันเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตแล้ว
อ๋อ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราทำธุรกิจแล้วเราทำให้ ยี่ห้อของเราเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตได้
อืม
เมื่อนั้นเขาจะภักดีกับเราและเขาต้องการสนับสนุนเราเขาต้องการให้เราอยู่ตลอดไป นะครับเหมือนอย่างเช่นพี่ชอบกินอาหารญี่ปุ่นใช่ไหมคะ ตอนนั้นพี่กินร้านโตไก่ ร้านโตไก่เนี่ยเมื่อก่อนเขาเปิดอยู่ที่โรงหนัง เมเจอร์ที่เอกมัย เขาทน ค่าเช่าไม่ได้
อืม
พี่กลัวมาก กลัวเขาจะเจ๊ง พี่จะคุยเขาตลอดเวลาไปอยู่ไหนนะอะไรต่างๆ
อืม
พอเขาย้ายไปอยู่ที่สุขุมวิทซอย 23 พี่โปรโมทก็ให้เขาสุดฤทธิ์สุดเดชเลยต๊อบโดยที่พี่นะ
ครับ อืม
ไม่ได้เกี่ยวข้องไม่มีหุ้นส่วนอะไรเลยนะ
อืม
ซึ่งตรงนี้เวลาถ้าเราคิดว่าสินค้าตัวนี้เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเรา เราอยากให้เขาอยู่ตลอดไป
อืม
เราจะกลายเป็น advocate เราจะกลายเป็นคนเชียร์
อืม
เราไม่ใช่แค่ผู้ซื้อนะ เราจะเป็นผู้เชียร์ อย่าลืมนะไปกินโตไกนะจะกินอาหารญี่ปุ่นต้องไปโตไกนะเขามีสาขาอยู่ที่เอสพลานาดนะเขามีสาขาอยู่ที่สุขุมวิท
อืม
23 นะ ถ้าเกิดใครอยู่ศรีนครินทร์เขาอยู่ที่ ธัญภาคนะ พี่จะพูดตลอดเวลาจนถึงเดี๋ยวนี้เขาร่ำรวยเลย
อืม อืมถามว่าเพียงพอไหมตอนนั้นแค่เสรีคนเดียวในการพูดสื่อสารให้คนทั้งประเทศ
ไม่พอหรอกมันต้องมีหลายสิ่งหลายอย่างแต่เราก็ต้องเป็นส่วนหนึ่งของ advocate ตอบพอพี่ไปกินแล้วพี่เชียร์
นั่นไง ครับ
พอมีคนอื่นไปกินแล้วก็ไม่ผิดหวังคำพูดพี่ตรงปก
อืม
ถามว่าคนคนนั้นเขาไม่มีเพจเหรอ
อืมเดี๋ยวนี้ง่ายแล้วใช่
เขาก็มีเพราะฉะนั้นเขาก็รีวิวให้เหมือนกัน เมื่อเขารีวิวมันก็อยู่ การที่พี่ต้องการให้โตไกอยู่นั้น เพราะว่าเขาเป็น คนซึ่ง a part of my life แล้วเขาเป็นส่วนหนึ่ง
อื้อฮือ
คือถ้าอยากจะกินอาหารญี่ปุ่นเนี่ยพี่มีความรู้สึก ต้องไปเจ้านี้เลย
อืม
อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งอันเนี้ยบางคนเขาเรียกว่า one brand category คำว่า brand one brand category แปลว่า สินค้าประเภทนี้มีเพียงยี่ห้อเดียวในดวงใจ ฉันจะไม่เปลี่ยนใจไปยี่ห้ออื่น
อืม
ธุรกิจใดทำได้ถึงจุดนี้เมื่อนั้นรุ่งเรือง
นั่นคือส่วนหนึ่งของการชี้วัดความสำเร็จในการทำธุรกิจนะครับที่พลาดไม่ได้นะฮะต้องคำนึงถึงเป็นสิ่งสำคัญเลยนะครับพักกันก่อนสักครู่ครับท่านผู้ชมช่วงหน้ากลับมาสรุปสุดท้ายและมีข้อคิดเตือนใจอยากจะฝากให้แก่คนทำธุรกิจด้วย
ค่ะ
อยู่บ้านเราโชว์อะไรได้เหรอ โชว์ความชิล โชว์ความกว้างใหญ่ โชว์ความอบอุ่น โชว์วัยรุ่น โชว์ตัววุ่น ใครๆก็อยากโชว์ความสุข ใช่ไหมล่ะ
ความสุขที่ใช่ใกล้แค่ก้าวจาก Property Perfect
หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The new Mu X Be Uncharted.
ผมเลือกแต่สิ่งดีๆเสมอ รีวองซอยเกิดผลิตจากธัญพืชถั่วเหลืองและกระชายขาว มีประโยชน์มาก อร่อยมากด้วย คุณค่าที่แชร์ต่อได้เพื่อคนที่คุณรัก รีวองฟิงเกอร์รูทที่บิ๊กซีฟู้ดแลนด์โกลเด้นเพลสนะครับ
ทะยานต่อให้โลกตาม New Isuzu D-Max Magic Eyes
ปิดตาเปิดใจแล้วลองชิมด้วยความซื่อสัตย์
ซุปหอมน้ำมันเจียว เส้นเหนียวนุ่มรสไก่กระเทียม เข้มข้นถึงเครื่อง บะหมี่ซื่อสัตย์
ไม่ต้องเชื่อแต่ต้องชิม
ซื่อสัตย์จัดหนัก New Isuzu X Series มันมิดใหม่ Infinite X Life
ผมเลือกแต่สิ่งดีๆเสมอ รีวองซอยเกิดผลิตจากธัญพืชถั่วเหลืองและกระชายขาว มีประโยชน์มาก อร่อยมากด้วย คุณค่าที่แชร์ต่อได้เพื่อคนที่คุณรัก รีวองฟิงเกอร์รูทที่บิ๊กซีฟู้ดแลนด์โกลเด้นเพลสนะครับ
สนับสนุนโดย หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The New Mu X โยเกิร์ตลิเชสมีวิตามินดีดี รักตัวเองก็ลองดูสิ Property Perfect
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของตรีเพชรเกร็ดทำกินนะครับแหมเราได้เห็นได้ฟังได้ยินเกี่ยวกับการทำธุรกิจให้สำเร็จเนี่ยมันก็ไม่ง่ายเลยนะครับกว่าจะเป็นหนึ่งของชีวิตเขาเนี่ย
ไม่ง่ายแต่มันก็มีหลักการต๊อบอย่างเช่นหลักการที่ว่าเอาลูกค้าเป็นศูนย์กลาง
ครับ
ต๊อบจะทำอะไรต๊อบอย่าเอาตัวเองเป็นใหญ่เอาลูกค้าเป็นใหญ่นะครับเอางี้อย่างเราทำรายการโทรทัศน์เนี่ย
อืม อืม
ถ้าเกิดเราบอกฉันอยากจะทำฉันอย่างเงี้ย
อืม
แล้วไปทำแล้วมีใครฟังไม่รู้แต่ฉันอยากทำ
อืม
เจ๊งค่ะ เจ๊ง เราต้องคิดว่าเราทำเพื่อใครซึ่งมันอาจจะเป็น mass market ก็ได้หรือเป็น niche market ก็ได้นะฮะถ้าเป็น mass market แปลว่าเรามีลูกค้าเยอะ
ครับ
แต่ถ้าเป็น niche market แปลว่าเรามีลูกค้าเฉพาะกลุ่มแต่เป็นกลุ่มที่ภักดี
อืม
เป็นกลุ่มที่ตามตลอดเวลา
นั่นก็แปลว่าท่านผู้ชมที่กำลังติดตามดูรายการเราอยู่เนี่ยคือต้องรู้แล้วล่ะว่าตรีเพชรเกร็ดทำกินเนี่ยต้องอาจารย์เสรีเท่านั้นเพราะว่ารายการ
และให้ความรู้
กี่ปีแล้วล่ะครับอาจารย์
โอ้โห
ฮะ
เกิน10อ่ะ
เห็นไหมเป็นตัวการันตีได้แล้วว่านี่คือการทำธุรกิจ
เอางี้แล้วกัน
ช่องทางที่ประสบความสำเร็จ
พี่มั่นใจว่าพี่ทำมาก่อนปี44
เห็นไหม แล้ว
21 ปี
ไม่ได้มีแค่ฐานคนดูเดิมๆมีคนเจนใหม่มีคนที่แบบเข้ามาอยู่ในชีวิต
เพราะว่าเมื่อเราเอาเขาเป็นศูนย์กลางสิ่งที่เราทำคืออะไร
เรามากขึ้น
ให้คุณค่าแก่เขา นั่นหมายความว่าการที่เขาเสียเวลามาดูเราเนี่ยมันคุ้มกับการเสียเวลาค่ะ
นี่นะครับรายการไม่ถึงครึ่งชั่วโมงใครจะไปรู้ครับว่ารายการเนี่ยเป็น10 ปี
เกิน20 ปี
โอ้โหนี่แหละครับท่านผู้ชมครับก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สามารถจะเอาไปประยุกต์ในการทำธุรกิจได้และนี่คือตัวชี้วัดสู่ความสำเร็จจริงๆยังไม่หมดเพียงเท่านี้ด้วยนะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาต่อกันว่าพื้นฐานของการทำธุรกิจให้สำเร็จที่สุดแล้วยังมีหลักการอะไรอีกบ้างติดตามกันต่อในตอนหน้านะครับวันนี้อาจารย์เสรีวงศ์มนทาผมต๊อบวุฒินันท์นาหิมพร้อมทีมงานตรีเพชรเกร็ดทำกินลาไปก่อนสวัสดีครับ